วันนี้นายกลงใต้แต่ไม่แหล่งใต้นะครับ ไปก่อนล่วงหน้าการประชุมครม.สัญจรที่สงขลาวันพรุ่งนี้ครับ แต่แต่ละที่แต่ละจุดที่นายกลงไปเนี่ยน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ
จริงๆ มีการจับตามองกันอยู่ว่าจะมีการพูดคุยหารือเรื่องการแก้ไขปัญหา 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เกี่ยวกับความรุนแรง เกี่ยวกับความไม่สงบหรือไม่นะคะ แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันว่าจุดที่นายกลงพื้นที่ไปเพื่อประเมินเรื่องเรตติ้งคะแนนเสียงของตัวเองแล้วก็พรรคเพื่อไทยด้วยหรือไม่ วิเคราะห์กับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดเข้ามาจากในพื้นที่ คุณติชิลาทำไมถึงไปที่ทะเลน้อยไปที่พัทลุงแล้วก็สงขลาคะ
ค่ะที่ทะเลน้อยนั้นเป็นจุดแรกนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะด้านหลังของดิฉันนะคะในส่วนของนางสาวแพทองธารชินวัตรนั้นนายกรัฐมนตรีอยู่ระหว่างการดื่มด่ำกับบรรยากาศยามเย็นนะคะที่แหลมสมิลาในจังหวัดสงขลาค่ะส่วนคำถามที่ว่าทำไมถึงไปทะเลน้อยเป็นที่แรกต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าทะเลน้อยนั้นมีเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญนะคะถูกประกาศเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกด้วยนะคะมีเนื้อที่กว่า 17,000 ไร่ค่ะซึ่ง signature สำคัญของทะเลน้อยนั่นก็คือควายน้ำนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้นได้มีการให้หญ้ากับควายน้ำแต่ต้องยอมรับค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมาควายน้ำนั้นเองก็มีปัญหานะคะประชากรของควายน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะในส่วนของอาหารของควายน้ำที่ลดลงรวมถึงในส่วนของตลาดในการที่จะขายควายน้ำและปัญหาใหญ่ก็คือปัญหาของวัชพืชนะคะที่อยู่ในทะเลน้อยนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้ในส่วนของชาวบ้านเองจึงมีการขอเสนอนะคะให้นายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐบาลนั้นหยิบยกเรื่องนี้ขออนุมัติงบประมาณ 250 ล้านบาทเพื่อแก้ไขในส่วนของวัชพืชในทะเลน้อยขณะเดียวกันในส่วนของนายกรัฐมนตรีเองก็บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้นายทักษิณชินวัตรเองก็เคยเข้าลงพื้นที่มาพัฒนาในพื้นที่จังหวัดพัทลุงเช่นเดียวกันนะคะตั้งแต่ปี 2547 พร้อมอ้อนคนใต้นะคะในแบบฉบับของนายกอิงไปฟังเสียงกันค่ะ
แหล่งใต้ไม่เป็นยังรักอยู่ไหมเนี่ย แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆที่ยังนึกถึงท่านอดีตนายกทักษิณนะคะว่าเคยมาแล้วก็ได้สร้างประโยชน์ไว้ต้องขอบคุณจริงๆต้องขอบคุณรัฐบาลในสมัยของท่านด้วยนะคะทุกท่านคิดว่ามีส่วนร่วมและก็ส่วนผลักดันที่สำคัญแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นตัวดิฉันเองวันนี้นะคะที่ได้มาเจอกับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะก็เต็มที่ค่ะกลับไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะคะแน่นอน
ถือว่าทำการบ้านมาเป็นอย่างดีสำหรับนายกอิงในการลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงค่ะซึ่งหลังจากที่เดินทางมาจังหวัดพัทลุงแล้วก็เดินทางต่อมาที่จังหวัดสงขลาในขณะนี้ค่ะ
หวัดที่เน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองนะครับ อันนี้มีความสำคัญยังไงครับ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณเจษฎาคะในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาการท่องเที่ยวเมืองรองทั้งที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลานั้นมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลาเมื่อปีที่ผ่านมามีตัวเลขนักท่องเที่ยวมากถึง7 ล้านคนนำรายได้เข้าสู่จังหวัดถึง 50,000 ล้านบาทนะคะนี่เป็นศักยภาพของจังหวัดสงขลาที่ทำได้นะคะในการท่องเที่ยวเมืองรองแต่ต้องยอมรับค่ะว่าในขณะที่มีการส่งเสริมนั้นก็ยังคงมีปัญหาหลายอย่างนะคะวันนี้ในส่วนของหอการค้าและอุตสาหกรรมจังหวัดนั้นจึงมีความพยายามที่จะส่งเสียงไปยังนายกรัฐมนตรีให้เข้ามาส่งเสริมมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมนักท่องเที่ยวชาวจีนชาวอินโดนีเซียให้มากขึ้นนอกเหนือจากนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักการเสนอให้มีการสร้างท่าเรือนะคะเพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากับเรือสำราญนะคะซึ่งจะสร้างรายได้มากถึง 60-70 ล้านบาทต่อปีรวมถึงการก่อสร้างรถไฟรางคู่หาดใหญ่ประดังเบซานะคะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะรวมถึงการแก้ปัญหานะคะในส่วนของไกด์เถื่อนและนักท่องเที่ยวเถื่อนด้วยค่ะ
คุณติชิลาคะที่บอกว่าไปสงขลาเนี่ยน่าสนใจเป็นอย่างมากนายกรัฐมนตรีบอกว่าก็ต้องการจะพัฒนาในมุมของการท่องเที่ยวแต่บางคนก็มองว่าเอ๊ะไปเช็คเรตติ้งหรือเปล่านะคะเพราะว่าสงขลาปัจจุบันนี้มีค่ายสีอื่นโดดเด่นขึ้นมาอย่างพรรคภูมิใจไทยนะคะ
ใช่ค่ะต้องบอกเลยว่าการลงพื้นที่พัทลุงและจังหวัดสงขลาในรอบนี้เป็นการลงพื้นที่ภาคใต้ครั้งที่ 3 ของนายกแพทองธารแล้วนะคะการลงพื้นที่แบบถี่ๆนั้นครั้งแรกเกิดขึ้นกับการที่จะไปเยี่ยมประชาชนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเยี่ยมประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมหลังจากนั้นค่ะไม่นานค่ะก็ลงพื้นที่อีกครั้งที่จังหวัดยะลาและนราธิวาสซึ่งเป็นพื้นที่ความมั่นคงนะคะรอบนี้มาที่พื้นที่ทางด้านเศรษฐกิจจังหวัดพัทลุงและนครศรีธรรมราชและต้องยอมรับนะคะว่าพื้นที่ภาคใต้นั้นเมื่อก่อนนั้นเป็นของพรรคประชาธิปัตย์แต่ว่าการเลือกตั้งในรอบที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นไม่ได้ครองเสียงข้างมากในพื้นที่ภาคใต้อีกต่อไปแล้วและหากลงลึกลงไปจากการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพบว่าพรรคที่เข้ามาแทรกพรรคประชาธิปัตย์ได้ค่อนข้างมากในพื้นที่ภาคใต้ก็คือพรรคภูมิใจไทยหรือแม้แต่พรรคประชาชนซึ่งยังสามารถปักธงสีส้มได้นะคะในการเลือกตั้งสสที่จังหวัดภูเก็ตได้ทั้ง3ที่นั่งค่ะครั้งนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะที่พรรคเพื่อไทยนั้นอาจจะอยากปักธงสีแดงในพื้นที่ภาคใต้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ไม่ใช่แค่นายกนะครับวันนี้รองนายกภูมิธรรมก็ลงพื้นที่ไปด้วยติดตามปัญหาเรื่องจังหวัดชายแดนใต้มีประเด็นความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
ต้องบอกเลยว่าเมื่อรู้ว่าท่านรองนายกภูมิธรรมลงในพื้นที่3จังหวัดหลายฝ่ายก็มีความหวังนะคะเพราะว่าในส่วนของกระบวนการพูดคุยที่อยู่ชะงักมานานพอสมควรนะคะแต่ว่าดูเหมือนว่าการลงพื้นที่ของรองนายกภูมิธรรมนั้นเป็นเพียงแค่ในส่วนของการรายงานผลการดำเนินงานของกองทัพภาคที่4เท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายการแก้ปัญหายาเสพติดหรือว่าการช่วยเหลือประชาชนในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาแต่ว่า ไม่ได้มีการพูดเรื่องของการพูดคุยสันติสุขอย่างเป็นนัยยะสำคัญนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะก่อนหน้านี้ในส่วนของ BRN ก็ออกมานะคะว่ายังไม่เห็นความจริงใจของรัฐบาลในปัจจุบันว่าจะมีการเดินหน้ากระบวนการพูดคุยสันติสุขหรือไม่ซึ่งขณะนี้หยุดชะงักอยู่ลงเพียงแค่การทำแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวมหรือว่า JCPP นะคะซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะคุณเจษฎาคุณวรรณวิสาคะ
ค่ะขอบคุณคุณติธิลาค่ะ
ขอบคุณครับ